เอ้ย สวัสดีค่ะพบ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
กันอีกแล้วนะคะวันนี้ค่ะเจนจะมาเปิดแพ็ค Iconic Moment Chelsea ค่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยนะคะ ปึ๊บ แลมพาร์ด ปีเตอร์เช็ค แล้วก็กดเลยค่ะ กดเพื่อทักทายนะคะ ทักทายไปก่อน เข้ามาแล้วนะคะ ส่องใครดี
It sound right, boy.
ส่องลูกากูนะคะ ฟึบ ฟึบ กดเลยค่ะ 1 2 3 4 4แล้วกันนะ ข้าม ฟึบ ชวบ กดเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7ยังไง
It sound right, boy.
รอบหน้าเดี๋ยว10 วิดีกว่านะคะ กดมั่วๆวัดดวงอีกแล้ว ปึ๊บ เดี๋ยวเจนจะส่องแล้วเดี๋ยวเจนจะเอามือแมวกดนะคะ ปึ๊บ ลูกากู อ่ะ เจนเอามือน้องแมวกดนะคะ นี่น้องแมวนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ปึ๊บ นี่เจนเอามือน้องแมวกด ข้ามเลย ค่ะ
It sound right, boy.
งบน้อยแต่สู้ตายนะคะ มา ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ 2 3 4 5กดเลย เอ้ย ชมพูนะ500ทองสุดท้าย ค่ะ
It sound right, boy.
ไป ส่องเหมือนเดิมเราเป็นนักสู้ ชวับ กดเลย2 วิพอมา เอ้ย ออกไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจนออกไปตั้งหลักแป๊บนึง ออกมาตั้งหลักแป๊บนึง เริ่มแบบ ไม่ดีแล้วไม่ได้การแล้วชวับ กดตรงนี้บ้าง มาชมพูเฮ้ย3 ครั้งสุดท้าย ค่ะ
It sound right, boy.
3 ครั้งสุดท้าย รัวๆเลยค่ะรัวๆ ชวับ 1 2 3 4ปล่อย แล้ว
It sound right, boy.
โอ้ นี่ขนาดไม่รีบกดนะคะเนี่ย มา มับ แลมพาร์ด
It sound right, boy.
โอ้ย ร้อยทองสุดท้ายค่ะ สุดท้ายท้ายสุด กด 1 2 3 4 5 6 นานๆไปเลย เอ้ย สุดท้ายท้ายสุด <laughs> ร้อยทองสุดท้ายจะเป็นใคร เอ้ย ปีเตอร์เช็ค เช็ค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 นะคะ ร้อยทองสุดท้ายของเจน มาแล้วนะคะ ปีเตอร์เช็คนะคะ ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe ให้เจนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย